แต่อีกคนหนึ่งเห็นมุสลิมเรากำลังทำความชั่วอยู่เนี่ยก็หน้าตาเฉยยิ้มแย้มไม่สนใจก็ทำไปไม่ใช่เกี่ยวกับฉันไม่ใช่ลูกหลานฉันอ๋อคนเนี้ยเคยเตือนแล้วมันไม่ฟังก็ไม่ใส่ใจเลยเนี่ย บกพร่องเรื่องอีหม่านทันทีเลยนะ คนที่มีอีหม่านเวลาเจอคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์เนี่ยไม่สบายใจ ทุรนทุรายอาจจะเขาอาจจะเป็นลูกเราหลานเราหรือไม่ได้เป็นเครือญาติเรา เป็นห่วงเขารู้สึกไม่สบายใจ แสดงอาการทางสีหน้าทันทีเลยเนี่ยนบีบอกว่าคนนี้แหละเป็นสัญญาณว่าเขาเป็นคนที่มีอีหม่านอย่างแท้จริงรู้สึกไม่สบายใจและอายใจแทนน่ะบุคคลประเภทเนี่ยอัลเลาะห์จะรักมากๆเลย วันนี้นะครับสิ่งที่ท้าทายในชีวิตของเราเนี่ยมีเยอะไหม เยอะ สิ่งที่ท้าทาย ต่ออีหม่านของเราโดยมุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพยิ่งท้าทายกว่ามุสลิมที่อยู่ต่างจังหวัดผมอยู่จังหวัดสตูลนะครับออกไปจากบ้านเจอมัสยิดออกจากบ้านเจอปอเนาะเจอโรงเรียนนะครับไปตรงนี้เจอองค์เจอแต่มุสลิมอะครับมุสลิมแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไปไหนก็จะมีเสียงอาซานตลอดเวลานะครับจากมัสยิดนั่นจากมัสยิดนี้ ความท้าทายเนี่ยมันมีน้อยบรรยากาศนี้มันเอื้อ แต่พี่น้องมุสลิมที่อยู่กรุงเทพผมมาวันนี้ผมก็ตกใจนะ นะครับแค่ออกไม่ต้องออกไปมัสยิดอะแค่มองทางซ้ายทางขวาเนี่ยมันก็มีสิ่งที่จะพร้อมที่จะกระชากเราออกจากคำสั่งของอัลเลาะห์ได้ตลอดเวลาเลย ดังนั้น คนอาหรับเนี่ยเขาทึ่งในการเป็นมุสลิมในเมืองไทยมากนะเวลาเขามาเนี่ย โอ้ยมุสลิมเมืองไทยทำไมไปละหมาดที่มัสยิด มุสลิมเมืองไทยแต่งกายเรียบร้อยมากเฮ้ยทำไมมุสลิมวันศุกร์ละหมาดเต็ม เขาตกใจไงเพราะคนบ้านเขาก็ละหมาดเต็มเหมือนกันแต่พอคนบ้านเขาเนี่ยมาถึงบ้านเราอยู่ที่พัทยา เข้าใจไหมฮะ เขามาเจอสภาพสังคมบ้านเราแค่วันเดียวเนี่ยอีหม่านเขาหายเกลี้ยงเลยอ่ะเขาแบบไปตามกระแสเลยอ่ะแต่มุสลิมที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยสามารถต้านทานแล้วก็ยับยั้งจิตใจได้ก็เฮ้ยสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ เขาเขาตกใจมากว่ามุสลิมในเมืองไทยนี่เข้มแข็งมากๆนะ พอไปมุสลิมที่ประเทศมาเลเซียมันมีบรรยากาศอิสลามแบบเอื้อทั้งหมดเลยไงฮะเขาก็อยู่กันปกติอ่ะแต่มุสลิมในเมืองไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพหรือในเมืองที่ มุสลิมจำนวนน้อยๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายต่ออีหม่านของเรามากๆนะครับและ ผลตอบแทนของอัลลอฮ์ที่มีให้ต่างกันนะพี่น้อง คนหนึ่งอยู่ประเทศที่มุสลิมหรือในบรรยากาศที่มุสลิมทั้งหมดในหมู่บ้านเนี่ยนะครับเขามาละหมาดก็ได้ผลบุญ แต่คนที่อยู่ในท่ามกลางที่คนไม่ใช่มุสลิมผสมกันไปเนี่ยหรือสิ่งความชั่วมันเต็มไปหมดเลยเนี่ยการที่เขาเดินมาละหมาดออกจากบ้านอะไรเนี่ยเขาลดสายตาไม่ไปทำสิ่งที่ชั่วร้ายได้เนี่ยมุ่งตรงมามัสยิดไปมากลับมาทุกวันเนี่ยคนเนี่ยมาละหมาดได้ผลบุญแล้วเขามีผลบุญเพิ่มเติมที่เขาสามารถงด อารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาไม่ให้ไปดูไปทำสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ระหว่างทางเขาได้ผลบุญเพิ่มพี่น้อง ผลบุญของพี่น้องเนี่ยจะได้เพิ่ม เข้าใจไหมครับนี่คือความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีความเป็นธรรมกับเราทุกคน